ดูดวงชาวราศีมีน ผู้มีโชคมาเกิด รวยดุแรงจะกลัวตัวเอง กลัวตัวเองทำไมครับ กลัวตัวเองรวยเป็นอภิมหาเศรษฐี ท่านจะกลัวว่าตัวเองจะรวยนะครับ บางคนมีจริงๆนะครับ กลัวว่าตัวเองจะรวย รวยแล้วจะลำบากนะครับ บางคนมีนะ ท่านอย่าคิดว่ามันไม่มีนะ นะครับ กลัวตัวเองจะรวยครับ อย่าเพิ่งรวยเลยดีกว่า กลับดีใจด้วยซ้ำว่าตัวเองจะไม่รวยนะครับ แต่โชคชะตาของท่าน ถ้าท่านรวย ผมบอกได้เลยว่าอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสันต์หรรษา แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งรื่นเริงสังสรรค์ จะทำอะไรก็ราบรื่นแต่ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากับปัญหาต่างๆ เรื่องราวต่างๆที่ประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกสับสนงงงวย เอาใจใครเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่รู้จะไปทิศทางไหนครับ มีอยู่อย่างเดียวที่ท่านจะต้องทำ มุ่งตรงไปข้างหน้า โดยไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ทำไปเถอะครับ ไม่ทำจะเอาอะไรกิน ไม่ทำแล้วจะรวยดุได้ยังไงนะครับ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำ ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า มุ่งตรงไปปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาตนเอง ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะได้รับข่าวดี เงินทองจะไหลมาเทมา คนอายุน้อยกว่านำพาซึ่งโชคลาภ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเหมือนโดนปกปิดซ่อนเร้นอึดอัดกับปัญหาต่างๆ สิ่งนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ชอบ สิ่งนั้นท่านก็ไม่ชอบ สิ่งนี้ก็ไม่ชอบ แล้วจะเอายังไงกันแน่ จะเอายังไง จะได้ทำไปเลย จะได้รู้ไปเลย เอาให้มันรู้กันไปเลย จะเอายังไง ก็ไม่รู้ จะให้ทำยังไงล่ะ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยตามช่วยเหลือ ค้ำชูท่านอยู่นะปู่ฤาษีคอยปกปักคุ้มครองรักษาจุดตะเกียงชัย หนุนนำนะครับ โชคชะตาท่าน โชคชะตาจะสุขสม สมหวังดังใจหมาย ความแข็งแกร่งในโชคชะตาจะบังเกิด แต่ความอึดอัดก็ตามมาด้วย การที่ท่านไม่สบายใจกับอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องดี เพราะว่ามันเป็นการตั้งมั่น รับรู้ เอาจริงเอาจัง ถ้าท่านรู้ว่าสิ่งนี้ต้องเอาจริง มันก็จะสนใจเป็นพิเศษ สนใจว่าท่านจะต้องประสบความสำเร็จ สนใจว่าครอบครัวของเราต้องปลอดรอดอยู่รอดปลอดภัย อะไรบางอย่างที่เข้ามามันก็มีความน่ากลัวอยู่บ้างนะ นะครับแต่เราอย่าไปสนใจทางด้านลบ นะเพราะการทำนายทางด้านลบ ไม่อยู่ในเกณฑ์ของช่องเรา การที่ท่านจะเจอเรื่องลบมา เราก็ไม่สนใจครับ เพราะอะไรครับเรื่องลบถ้าท่านไปยึดติด มันจะทำให้จิตใจท่านย่ำแย่ตกต่ำ ไม่รวย เพราะฉะนั้น ท่านจงดึงแต่พลังบวกเท่านั้น ดวงชะตาของท่าน จะเจอเรื่องปัญหาต่างๆไม่สบายใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ท่านจะผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ความเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนท่านประสบความสำเร็จ ครับกล้าได้กล้าเสียบ้าระห่ำมุ่งตรงไปข้างหน้า จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับผมโดยไม่มีสิทธิ์เลือกก็คนมันจะรวยอะครับจะรวยไม่มีสิทธิ์เลือกนะ นะครับจะจนก็ไม่มีสิทธิ์เลือก นะครับแต่จน มีสิทธิ์เลือก รวยไม่มีสิทธิ์เลือกก็ว่ามันตั้งใจทำความรวยไปแล้ว ก็เลยไม่มีสิทธิ์เลือกแต่จะจนจะเลือกจะรวยหรือจะจนมันเลือกได้ โชคชะตามุ่งมั่นเอาจริงเอาจังถูกรางวัลใหญ่มีชะตาชีวิตที่ดี นะครับใครจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชู ท่านจะได้รับข่าวดีข่าวสารดีๆคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ครับเป็นผู้ให้ ผู้ให้เกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับจะสนับสนุนค้ำชู ใครบางคนจะได้ข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนนะครับจะมีข่าวดีเร็วๆนี้และใครบางคนมีข่าวดีข้างๆกายท่านเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่ใกล้ใคร คนนั้นก็จะเฮงคนนั้นก็จะปัง อยู่ใกล้ใครคนนั้นก็ประสบความสำเร็จคนนั้นก็ร่ำรวย ความประสบความสำเร็จความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ท่านควรที่จะต้อง ระแวดระวังกับคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี ในปีนี้ควรจะต้องตัดสินใจ สิ่งไหนไม่ใช่ก็ต้องเลิกคบ สิ่งไหนดีก็คบต่อ นะครับท่านต้องดูเอาเองนะ นะครับว่าคนไหนดีเข้ามาท่านก็ต้องอยู่กับเขา นะครับไม่ใช่ไม่มีกัลยาณมิตรมันจะไปประสบความสำเร็จได้อย่างไร ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา รู้สึกฮึกเหิม รู้สึกมีอำนาจรู้สึกเด็ดเดี่ยว รู้สึกกล้าหาญแข็งแกร่ง รู้สึกว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขปรับปรุงแปรเปลี่ยนพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมา ท่านจะได้รับข่าวที่ยินดี ยินดีในโชคชะตาของท่าน คนคนนั้นจะนำพาซึ่งโชคลาภ นะครับโดนบีบบังคับไปแล้วนี่ นะครับในเมื่อท่านโดนบีบบังคับ ครับซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้านั่งร้องไห้กระจองงองแง ข้าพเจ้าอยากไปจากตรงนี้ให้ไกลที่สุด ข้าพเจ้าอยากจะไปแฟลตนี้ไม่อยากอยู่ข้าพเจ้าไม่อยากอยู่หอพักนี้ ข้าพเจ้าไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ ข้าพเจ้าไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ เหมือนโดนบีบบังคับครับ ท่านรู้สึกยังไง ถ้าทนไม่ไหว ก็ต้องสู้อย่างเดียว ครับถ้าท่านทนทนไม่ไหวนะครับ ถ้าทนไหว ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ก็เข้ามาสิครับ เงินทองจะไหลมาเทมาจินตนาการภาพได้เลยว่าจะสุขสมสมหวัง ดังใจหมาย ครับ จะมีรายได้สูงแต่โชคลาภยังไม่เข้านะ นะครับ ตั้งแต่นะครับเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าขึ้นต้นไป ผู้มีโชคมาเกิดแล้ว รวยดุรวยแดง นะครับรวยจนกลัวตัวเอง นะครับจะรีบรวยไปไหนตัวเองอ่ะคุยกับตัวเอง นะครับจะรีบรวยไปไหน รีบประสบความสำเร็จไปไหนกับท่าน ข้าพเจ้าจะประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าจะร่ำรวย ข้าพเจ้าจะยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าจะสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้า เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูโชคชะตา ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ บางช่วงชะตานอนไม่หลับ มันกระสับกระส่ายมันวุ่นวาย มันไม่เข้าใจ ว่าทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ ในเมื่อรู้ว่าชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ ก็หมั่นเร่ง คุณงามความดีปฏิบัติธรรม แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูตัวท่านเอง โชคชะตาบอกได้เลยว่าขอทำนายว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด นะครับผมท่านถึงเวลาแล้วแหละถึงเวลาแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่มีก็แปลกแล้ว โชคชะตาชาวราศีมีนผู้มีโชคมาเกิด ปีนี้แหละจะมีการเปลี่ยนแปลง ดุแรง แรงสุด กลัว ครับกลัวเป็นอย่างมากที่สุด ครับ ในเมื่อเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามารุมเร้ากลัวเป็นอย่างมากที่สุด ท่านก็ต้องปรับปรุงแก้ไข ทันทีทันใดอำนาจบารมีวาสนา ขอให้ท่านแช่มชื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ